อ่าสวัสดีครับผม นานๆจะได้กลับมารับซื้ออีกทีนะครับ ในช่องมันก็เริ่มขายหมดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารับใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น Twitter ว่างหนึ่งนะครับ ฝาก UC นะครับ UC ตอนนี้มีโปรหนึ่งราคาหนึ่ง ไอ ดี นะครับ เติมได้ทุกราคานะ ก็มาดูนะครับ ไอ ดี นี้ หกพัน บาทนะครับ Twitter ว่างหนึ่งนะ เราได้อะไรบ้างนะครับ ชุดก็ประมาณนี้นะ เซตนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ แสงน้อยจัง ได้ชุดคิตตันแฟชั่นพอมีนะ เซตหมีนี่นะครับ หัวมันมีนะ หัวค่อนข้างเยอะนะ หัวไก่หัวอะไรมีอยู่ อ่ะ หัวตามนี้นะครับ หกพัน บาท Twitter ว่างหนึ่งนะ มาดูที่ชุดกันก่อน หน้ากากตามนี้นะครับ ดูที่ปืนนะ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ เอ เค ตามนี้ อ่ะ Call of the Wild Level สี่ นะครับ ปืนนี้นะ สกิน เอ็ม สี่ อื่นๆประมาณนี้ครับ ใครหาปืนนี้อยู่ก็มาจัดไปครับ รับประกันความปลอดภัยเช่นเคยครับ ตั้งแต่รับ ไอ ดี มาก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็มีปืน เพราะว่าผมไม่ได้รับแบบมั่วซั่วนะครับ ก็ดูดูดูคัดคัดมาอยู่นะครับ ก็เนี่ยเมลของขวัญเนี่ยอย่าไปผูกนะครับ เนี่ยมันสามารถที่จะผูกเป็นเมลก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกเป็นเบอร์ก็ได้นะ ตอนผูกอะ ผูกแล้วราคามันจะแบบ ถามว่ามันจะตกไหมจริงๆมันก็ไม่ตกหรอกนะ ถ้ามันยกหมดนะยกเมลของขวัญนะแต่ว่าไอเมลของขวัญที่ไปผูกอะ เป็น Gmail เป็น Hotmail อะไรพวกนี้ถ้าเราไปยืนยันเบอร์สองขั้นตอนอะมันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ มันเลยถ้ากลางผมแล้วมันมีผูกเนี่ย ผมบวกเพิ่มสามร้อยนะ เพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญในการเปลี่ยนอยู่นะครับ อ่าเรามาดูของต่อนะ รถก็ประมาณนี้ครับ หลักๆก็คือปืนนั้นนะครับ เลเวลสี่นะ แฟชั่นพอมีนะครับ อ่า ล่มประมาณนี้ ล่มเยอะพอสมควร ลูกระเบิดเยอะพอสมควรนะ อ่ะ เปิด อาร์ พี แล้วนะครับ เลเวลเจ็ดสิบสามนะ ก็เปิด อาร์ พี แล้วนะครับ แล้ว อาร์ พี เหลืออีก วันที่สิบเจ็ดเหลืออีกเจ็ดวันนะครับ แล้ว เรามาดูอะไรต่อ ตัวละครนะ นะ ตัวละครค่อนข้างเปิดเกือบครบนะครับ ก็ยังได้ตัวละครเกือบครบนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่นี่นิดนึง ทรงผมหน่อย ยังไม่ได้ปลดนะ ฉายาพอมีนะ เฮ้ย ฉายาได้อยู่นะ นี่ partner หนึ่งทับร้อย เอ้ย ได้ฉายานะครับ ไอ ดี นี้ หกพัน บาท ก็จะประมาณนี้ ผมลืมถ่ายอะไรไปมั่งไหม ประมาณนี้นะครับ หกพัน บาท ได้ปืนนั้น เดี๋ยวไปใส่ปืนซะหน่อย เอาเป็นเซต หมีแล้วกันอ่ะ ดูเวิร์กช็อปหน่อย ยังไม่มีนะ จะประมาณนี้นะครับ หกพัน บาท รับประกันความปลอดภัยเช่นเคยนะครับ แล้วฝากขายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วครับ นานๆจะลงทีนะ ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคย สวัสดีครับผม